สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาแนะนำตัวสินค้าที่เป็นตัวนะครับเตาย่างปลาย่างไก่นะฮะย่างซีฟู้ดนะครับนะย่างพวกกุ้งหอยต่างๆนะด้วยระบบอินฟราเรดนะครับอินฟราเรดนั้นมีข้อดีกว่าระบบถ่านค่อนข้างเยอะนะครับนะไม่อันดับแรกเลยคือไม่มีฝุ่นละอองนะฮะไม่มีฝุ่นละอองที่เกิดจาก ที่เถ้าหรืออะไรก็ตามนะครับมีระยะเวลาการสุกที่แน่นอนนะครับแล้วก็นะครับการสุกเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะเสมอกันนะครับเพราะว่านะครับใช้ความร้อนที่มันสม่ำเสมอนะครับแล้วก็นะครับ ประหยัดนะครับสำคัญมากเลยนะครับคือประหยัดนะครับประหยัดกว่าระบบถ่านค่อนข้างเยอะมากนะครับนะอันนี้เนี่ยนะครับสามารถ หนึ่งถังเนี่ยนะสามารถย่างปลาได้นะครับที่เราเคยทดลองเนี่ยนะครับประมาณ200 ถึง 300 ตัวนะครับในอุปกรณ์10หัวนะครับใน5หัวเนี่ยก็ประมาณ100กว่าตัวขึ้นนะครับถึง300ตัวนะแล้วแต่เทคนิคนะครับ ก็คือเราอาจจะมาวางด้านบนนะครับเพื่อที่จะนะฮะย่างหมุนๆเนี่ย5ตัวก็จริงนะแต่วางด้านบนอีกก็ประมาณ10ตัวอะไรเงี้ยนะอย่างที่ผมวางอยู่นะครับก็จะสังเกตได้ว่าเราก็จะเห็นว่ามันสามารถจะ วางนะครับในลักษณะนี้ได้นะครับก็ในตรงนี้เนี่ยนะฮะไม่มีควันนะครับไม่มีสารพิษนะไม่มีนะฮะสารก่อมะเร็งต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าสาเหตุเพราะว่ามันจะเผาไหม้สมบูรณ์นะแก๊สนั้นก็จะเผาไหม้ให้ความร้อนจากไฟเผาไหม้กระเบื้องนะครับถ้าสังเกตด้านขวามือสุดนะครับด้านขวามือสุดนะฮะกล้องลองซูมไปดูนะขวามือสุดนะครับเราก็จะสังเกตว่าอันนี้เป็นตัวเตาที่นะใหม่นะฮะประมาณอายุการใช้งานประมาณปีถึง2ปีประมาณปีหนึ่งนะครับนะถ้าเก่าๆนะสองปีขึ้นนะครับก็จะมีสภาพนี้นะฮะอาจจะนะครับ มีร่องรอยบ้างนะครับหรือว่ามีเปลวออกมาบ้างนะครับอันนี้ก็นะอันนี้เกิดจากว่าเก่าละนะครับ ในตัวในการย่างนะฮะอันนี้ก็สามารถย่างหอยย่างกุ้งนะครับโดยเปลี่ยนแค่อุปกรณ์นะครับแค่ที่เสียบหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับนะเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะเสียบเข้าไปแล้วก็นะมันก็จะเปลี่ยนได้เลยนะครับเปลี่ยนหัวเป็นที่ย่าง พวก ปลากระพงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนหัวเสียบได้พลังงานค่อนข้างสะอาดนะฮะสะอาดมากไม่มีควันไม่มีมลพิษแล้วก็รสชาติความหอมหวานนั้นก็ไม่แตกต่างกันนะครับระยะเวลาการสุกค่อนข้างรวดเร็วนะฮะสุกกว่าเร็วกว่าถ่านเยอะนะครับทีเดียวนะถ้าปิดกระจกนะอันนี้เงื่อนไขคือต้องปิดกระจกด้วยนะครับกระจกมันทำให้หนึ่งไม่มีนะฮะไม่มีเรื่องของนะกระจกนั้นจะไม่ให้ความร้อนกระจายประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของลมเข้ามาตีนะครับและสินค้าตัวนี้นะครับมีสิทธิบัตรคุ้มครองนะฮะสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์นะฮะสิ่งประดิษฐ์นั้นคือนะครับคุ้มครองตั้งแต่การลอกเลียนแบบนะฮะการดัดแปลงนะครับการแก้ไขการนะฮะเปลี่ยนแปลงนะฮะอันนี้เราจดในเรื่องของความร้อนนะครับที่ให้จากด้านบนแล้วก็